3 ความเข้าใจผิดเรื่องโปรตีนและการลดความอ้วนนะครับ หลายคนอาจจะเคยมีประสบการณ์หรือเคยได้ยินใครบอกว่ากินโปรตีนเยอะๆนะครับระวังจะเปลี่ยนเป็นไขมันผมอยากจะบอกว่าข้อแรกเลยนะครับโปรตีนเปลี่ยนเป็นไขมันไม่ได้ใครเคยเรียนสุขศึกษาตอนมัธยมต้นมาเราจะรู้อยู่แล้วว่าโปรตีนมีหน้าที่ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอตัวมันเปลี่ยนเป็นพลังงานได้แต่ตัวมันเปลี่ยนเป็นไขมันสะสมแล้วทำให้อ้วนไม่ได้ดังนั้นสบายใจได้นะข้อที่2คือโปรตีนเนี่ยมีงานวิจัยอยู่แล้วว่าเวลาเรากินไขมันจะกระตุ้นอัตราการเผาผลาญพลังงานประมาณ 3% ถ้าเรากินข้าวแป้งน้ำตาลจะกระตุ้นอัตราการเผาผลาญประมาณ 10-20% แต่ถ้าเรากินอาหารที่เป็นโปรตีนในปริมาณเท่ากันจะกระตุ้นอัตราการเผาผลาญพลังงาน 20-30% ดังนั้นเวลาที่เรากินโปรตีนมากขึ้นกินข้าวแป้งน้ำตาลน้อยลงนะครับร่างกายจะถูกกระตุ้นให้มีการเผาผลาญมากขึ้นนะครับข้อที่3นะครับคือโปรตีนเนี่ยช่วยลดความหิวได้ด้วยหลายคนบอกว่ากินโปรตีนมากๆนะครับจะทำให้หิวผมบอกว่าในทางกลับกันเลยครับโปรตีนช่วยให้ลดความหิวไม่ว่าโปรตีนนั้นจะมาจาก พืชหรือสัตว์จะมาจากนมนะครับหรือจะมาจากสารอาหารอื่นๆก็ตามนะครับ โปรตีนทุกชนิดนะครับเวลากินเข้าไปแล้วมันใช้เวลาในการย่อยนานนะครับสมมุติถ้าเรากินน้ำตาลใช้เวลาย่อยอาจจะสัก1ชั่วโมงกินแป้งอาจจะสัก2ชั่วโมงแต่ถ้ากินในปริมาณเท่ากันแต่เป็นรูปของโปรตีนไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์หรือไข่ก็ตามนะครับอาจจะใช้เวลามากขึ้น4 5 หรือ6ชั่วโมงยิ่งใช้เวลาในการย่อยนานก็หมายความว่าเราก็จะอิ่มนานด้วยนะครับดังนั้นหลังจากออกกำลังกายใครมีอาการรู้สึกว่าหิวกลัวว่าแบบทุกครั้งออกกำลังกายทีไรจะหิวนะครับผมแนะนำว่าอาจจะทานเป็นเวย์โปรตีนก็ได้ครับเดี๋ยวนี้มีขายเยอะแยะเลือกเวย์โปรตีนที่ไม่ผสมน้ำตาลหรือ2รับประทานเป็นคอลลาเจนผสมน้ำก็ได้เดี๋ยวนี้แค่ฉีกซองใส่น้ำซื้อขวดน้ำตรงไหนก็ได้ใส่เข้าไปเขย่าแล้วก็ดื่มแค่นี้ก็จะเบาหิวลงแล้วนะครับอันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับส่วนใครก็ตามชอบเป็นคอลลาเจนที่สกัดจากปลาแล้วเป็นออร์แกนิกด้วยไม่มีสารเคมีเจือปนสามารถดูยี่ห้อหนึ่งได้นะครับที่ผมกินอยู่เป็นของพี่สาวเนี่ยชื่อคอลลาเจนคิวนะครับสามารถพิมพ์คำว่าคอลลาเจนแล้วก็ไปสอบถามทีมงานผมใน inbox ได้นะครับแต่ใครอยู่ต่างประเทศปุ๊บพอได้ข้อมูลความรู้ปุ๊บอ๋อรู้แล้วว่ามันมีไดเปปไทด์ไตรเปปไทด์และโมโนเปปไทด์ปุ๊บก็ไปหาดูเลยว่าสูตรไหนที่เมืองนอกที่เป็นสูตรออร์แกนิกแล้วก็ถูกย่อยจากคอลลาเจนเป็นเปปไทด์เล็กๆให้ดูดซึมได้ง่ายขึ้นลดความหิวได้เร็วขึ้นนะครับดังนั้นรักทุกคนนะครับถ้าเข้าใจโปรตีนเราจะไม่กลัวนะครับเราจะกินมันเพราะว่ามันก็คืออาหารชนิดหนึ่งนะครับแล้วเป็นอาหารที่ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอใครกินโปรตีนเพียงพอจะได้ประโยชน์มากมายรวมถึงการกระตุ้นคอลลาเจนในร่างกายแล้วก็ชะลอความแก่ด้วยนะครับดังนั้นรักทุกคนนะครับแล้วเจอกันกับความรู้ดีๆแบบนี้ในช่อง YouTube Facebook IG TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีม Dr.Team แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ